สวัสดีครับ ชาวราศีเมษครับ มาดูกันว่าสัญญาณข่าวดีใน เจ็ด วันจากนี้ที่คุณมาเจอคลิปนะครับ แล้วก็ ยาวไปนะครับ เจ็ด วันจากเนี้ย สัญญาณความโชคดีอะไรนะครับ ที่จักรวาลกำลังส่งมาหาคุณครับ ชาวราศีเมษถ้าคุณยังไม่ได้ติดตามช่อง Awakening Tarot by ตั้มนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับพลังงานดีๆกันนะครับ ในช่องก็จะมีคลิปเป็นทั้งราศีนะครับ เป็นพอดแคสต์นะครับ เป็น pick a card ก็ วนๆกันไปนะครับ ขึ้นอยู่แต่ละสัปดาห์ ขึ้นอยู่แต่ละ week นะครับ ก็มาดูกันครับ คลิปนี้สำหรับชาวราศีเมษ สัญญาณสิ่งดีๆ สัญญาณความโชคดีอะไรที่เข้ามา Healer นะครับ แล้วก็มี Intention ผมเห็นในไพ่สองใบเนี่ยนะครับ ผมเห็นถึงการที่คุณน่ะชาวราศีเมษ Healer เนี่ย บางคนอาจจะเป็นช่วงของการ Healing ตัวเองเนาะ อาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่แบบคุณบำบัดตัวเองอยู่นะครับ Your You have powerful healing gift. Have faith in your ability. Stay true to your path and as a healer นะครับ แล้วก็ intention ครับ ความมุ่งมั่นความตั้งใจนั่นเองนะครับ หรือเจตนา Be clear and decisive. Be clear and decisive. Focus on what you really want. Behold what you are required to the universe นะครับ ไพ่ Healer เนี่ยมันเป็นพลังงานสำหรับชาวราศีเมษที่สำหรับบางคนอ่ะ บางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาของการ ดูแลตัวเอง ดูแลจิตใจตัวเอง ดูแลพลังงานภายในตัวเองนะครับ อยู่กับความสงบ อยู่กับความเงียบ หรืออย่างหนึ่ง Healer นะครับ มันคือการที่คุณบำบัดรักษาตัวคุณในด้านต่างๆอยู่ก็ได้ Intention คือความตั้งใจหรือเจตนาของคุณเนาะ เมื่อคุณมีเจตนาที่ดี ความตั้งใจที่ดีนะครับ ต่อผลลัพธ์ต่อชีวิตอะความโชคดีต่างๆก็จะเข้ามา Be clear and decisive Focus on what you really want คุณต้องชัดเจนครับ ชาวราศีเมษว่าคุณต้องการอะไรให้มันเกิดขึ้นใน เจ็ด วันจากนี้ บางคนอาจจะเป็นขอให้ มีสัญญาณที่ดีเกี่ยวกับการงาน บางคนขอให้มีสัญญาณที่ดีเกี่ยวกับการเงิน บางคนขอให้สัญญาณที่ดีเกี่ยวกับสุขภาพอะไรบางอย่างของคุณ ผมมองว่านี่คือพลังงานนะครับของตัวคุณที่ จะบอกว่าจะมีสัญญาณที่ดีอะไรเข้ามานะครับ อะไรที่คุณขอไปกับจักรวาล อะไรที่คุณสั่งไปกับจักรวาล หรืออะไรที่คุณคิดออกไปกับจักรวาล สิ่งนั้นจะเป็นความจริงทั้งหมด ดังนั้นเราวัดระมัดระวังความคิดของคุณนะครับ ให้ดี คิดลบคุณดึงดูดสิ่งที่ลบ คิดดีคุณดึงดูดสิ่งที่ดี มันเป็นกฎจักรวาล มันเป็นกฎธรรมชาตินะครับ ขอดูหน่อยนะครับว่าสัญญาณความโชคดีอะไรสำหรับชาวราศีเมษที่จะเกิดขึ้นกับคุณ และต้องบอกว่าสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานของ healer เนาะ คุณมีพลังงานของการเป็นพ่อหมอแม่หมอได้ด้วย เป็นพลังงานของคนที่แบบทำงานสายพลังงานบำบัดอะไรแบบเนี้ยได้นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งเลยคือคุณทุกข์ใจเศร้าใจเครียด มันคือช่วงเวลาของการที่คุณต้องบำบัดตัวเองอะไรประมาณนั้นนะครับ สัญญาณข่าวดีสัญญาณความโชคดีได้นะครับ Knight of Swords ครับ การ take action ความตั้งใจ การกลับมาลุยใหม่ในเป้าหมายในเส้นทางของตัวคุณ Emperor ครับ พลังงานของราศีเมษ ผู้นำ สัญญาณเกี่ยวกับการงาน Two of Swords สัญญาณเกี่ยวกับการตัดสินใจนะครับ สัญญาณดีๆได้นะครับในเจ็ดวันนี้ที่จะเกิดขึ้นสำหรับบางคนมีเรื่องยากๆให้ตัดสินใจได้ด้วยนะครับ สัญญาณของแบบเฮ้ยจะเอายังไงดีมีความลังเลมีความสับสนไม่แน่ใจในตัวเอง ไม่แน่ใจในเส้นทางอะไรแบบเนี้ยแต่ผมเชื่อว่าคุณจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องได้อย่างชัดเจน เคลียร์นะครับ เคลียร์ตัวเอง เคลียร์พลังงานของตัวคุณ สัญญาณของความสุขสัญญาณของสิ่งที่คุณปรารถนาครับ Ten of Cups คือสัญญาณที่บอกว่า Ten of Cups เป็นไพ่ที่ดีมากๆในสำรับเนาะ เป็นสัญญาณที่บอกว่าความสุขเรื่องงาน ความสุขเรื่องครอบครัว ความสุขความปรารถนาที่เติมเต็มจิตวิญญาณของคุณมันกำลังเข้ามานะครับ อาจจะเป็นความสุขไม่ใช่สิ่งของ อาจจะเป็นความสุขจากภายใน อาจจะเป็นความสุขจากสิ่งที่คุณได้ได้ดูแลตัวเอง ได้ให้ตัวเองนะครับ หรือบางคนเป็นสัญญาณที่ดีเกี่ยวกับการงานที่งานที่คุณทำอ่ะมันมีสัญญาณที่ดีเกิดขึ้นมา ธุรกิจที่คุณทำมันมีสัญญาณที่ดี บางคนอาจจะเป็นสัญญาณของการโปรโมท สัญญาณของข่าวดีในเรื่องราวของตำแหน่งหรือเปล่า ข่าวดีในเรื่องราวของการงานหรือเปล่า หรือโปรเจกต์อะไรบางอย่างก็ได้ หรือบางคนอาจจะเป็นสัญญาณของลูกค้านะครับ ที่อาจจะเข้ามาติดต่อถามสอบถามหรือสนใจใน product สินค้าอะไรบางอย่างของคุณด้วยก็ได้ Uh, The Emperor เนี่ยมันเป็นไพ่พลังงานของ บุคคลที่มีศักยภาพหรือที่มีความสามารถมากๆ และมันเป็นสัญญาณของอาจจะมาพร้อมกับความเครียด อาจจะมาพร้อมกับการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องโปรเจกต์ของคุณด้วยนั่นเองนะครับ สัญญาณความโชคดีอะไรที่กำลังเข้ามาหาคุณครับ ชาวราศีเมษ ความเครียดความคิดมากครับ Page of Pentacles ครับ สัญญาณสำหรับบางคนมันคือการแบบ เงินเล็กเงินน้อยเงินเข้ามาไอเดียธุรกิจใหม่ๆ ไอเดียแบบมีความคิดต่อยอดอะไรแบบเนี้ยนะครับ ใต้สำรับของคุณคือ The Fool ครับ พลังงานของความอิสระ พลังงานของความไม่กลัว พลังงานของการได้ The Fool คือ มีศรัทธา มีความเชื่อ กล้าลงมือทำในสิ่งที่มันเป็นเป้าหมายของคุณ สัญญาณตรงนี้ผมรู้สึกสัญญาณของอิสระภาพได้ด้วย สัญญาณของอิสระจากความทุกข์ สัญญาณอิสระจาก จากสิ่งที่มันยึดติดหรือสิ่งที่มันยึดเหนี่ยว ตัวคุณไว้ The Fool นะครับ มันอาจจะเป็นการที่คุณเอาชนะตัวเองในเรื่องต่างๆก็ได้ ชาวราศีเมษสัญญาณความโชคดีผมเห็นถึง ถามว่ามันมีความเครียดมันมีความคิดเยอะมันมีความคิดมากไหมในพลังงานมันมีนะครับ แต่การเอาชนะสิ่งตรงนั้นได้เนี่ยผมรู้สึกว่า มันคือการจัดการเนี่ยกับตัวเองการจัดการกับระบบความคิดนะครับหรือพลังงานในตัวคุณ Page of Pentacles อาจจะพูดถึงสัญญาณข่าวดีในเรื่องราวของเงินที่เข้ามาด้วยก็ได้สัญญาณข่าวดีในเรื่องราวของลูกค้าที่เข้ามาซื้อนะครับหรือมาติดต่อคุณก็ได้ แล้วก็ High Priestess ครับ Intuition ของคุณสัญชาตญาณของคุณความจริงอะไรบางอย่างอาจจะปรากฏขึ้นมาในชีวิตของคุณก็ได้นะครับหรือสัญญาณของสัญชาตญาณการช่วยเหลือที่เข้ามาหาคุณก็ได้ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าชาวราศีเมษที่มาเจอคลิปนี้เนี่ยมันคือช่วงเวลาที่ intuition ของคุณหรือพลังงานของคุณเนี่ย เต็มมากๆคุณอาจจะรู้สึกหน่วงคุณอาจจะรู้สึกเครียดคุณอาจจะรู้สึกสับสนเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นอนไม่หลับคิดมากนะครับเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้เหมือนกันแต่มันก็จะมีสัญญาณที่ดีที่บอกว่า ไม่เป็นไรเลยปล่อยวางผลลัพธ์อะครับแล้วก็ดำเนินชีวิตของคุณให้มีความสุขความสุขกับการทำงานความสุขกับการใช้ชีวิตอะเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะออกมาดีจักรวาลบอกแบบนั้นนะครับ Devil อะครับพลังงานของการยึดติดพลังงานของความเครียดเนี่ยแต่มันกลับหัวเนาะมันก็เหมือนเป็นเป็นสิ่งที่จักรวาลบอกกับคุณนะครับว่าอย่ายึดติดจนเกินไปนะครับแล้วก็วันว่านนะครับในไพ่ใบนี้ผมเห็นถึงความอบอุ่นเกิดขึ้นมาเห็นถึงการแบ่งปันเห็นถึงการแชร์เห็นถึงที่ปรึกษาเห็นถึงการที่แบบคุณมีคุณมีทีม support คุณมีทีมสนับสนุนหรือครอบครัวหรือเพื่อนหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ที่เขาคอยสนับสนุนคุณอยู่ผมมองว่ามันอาจจะมีสัญญาณของความสุขเกิดขึ้นมานะครับได้ไปในที่ที่คุณอยากจะไปเนาะไปในสถานที่ไปในร้านไปในคาเฟ่หรือไป ไปในที่ที่มันปรับขึ้นพลังงานของคุณให้ดีขึ้นผมมองว่าคุณจะได้รับความสุขบางอย่างจากผู้คนด้วยนะครับสำหรับชาวราศีเมษเนาะ แล้วก็ใต้สำรับในสำรับนี้นะครับอำนาจในไพ่หมายเลขสี่เนี่ยมันคือความมั่นคงนะครับมันก็คือไพ่ The Emperor นั่นเองนะครับ อ่าไม่ใช่ไพ่ The Emperor นะมันเป็น มันเป็นพลังงานเหมือนผู้นำอะครับมันเป็นพลังงานเหมือนแบบตำแหน่งมันเป็นพลังงานเหมือนอำนาจมันเป็นพลังงานเหมือนแบบ มีเรื่องราวสัญญาณเกี่ยวกับงานเนี่ยเข้ามานะครับ วินัยระเบียบอะไรแบบเนี้ยหรือพลังงานของผู้บริหารพลังงานของ คนที่จัดการมีแผนกลยุทธ์ในการทำงานต่างๆ ของคุณ เงินนะครับผมมองว่ามันก็อาจจะเป็นในเรื่องราวของวินัยทางการเงินความเด็ดขาดทางการเงินแล้วก็ การลงทุนทางการเงินเนาะบางคนก็ไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อะไรแบบเนี้ย ผมมองว่ามันมีสัญญาณที่ดีเกิดขึ้นมานะครับในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้สำหรับชาวราศีเมษนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณนะครับในเจ็ดวันจากนี้ขอให้คุณเปิดรับพลังงานดีๆความสุขความสำเร็จความสมหวัง เข้ามานะครับ คุณคือคนอนุญาตให้พลังงานนั้นเข้ามาเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ